สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับมาพบมาพ้อกับจ่ากวางในช่วงแลงๆคือเก่านะครับพี่น้องครับ กับข้าวกับน้ำนะครับมาฝากพี่น้องมื้อนี้นะครับเป็น ปลาหมึกสายนะครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับเต็มถ้วยเลยครับนี่เห็นบ่ครับแล้วก็แกล้มก็บอกมะระเนาะพี่น้องผักกาดหอมแน่นะครับมีผลไม้มาฝากพี่น้องครับเป็นผลไม้ประจำปีครับเป็นบักทุเรียนนะครับบักทุเรียน มาจากจังหวัดระยองว่าซั่นเพิ่นบอกว่าลงเครื่องมาใหม่ๆว่าซั่นนะเพิ่นเอามาฝากครับเพิ่นมาฝากเนาะนะเพิ่นก็ขายอยู่ครับเพิ่นขายอยู่บริเวณแถวๆหน้าค่ายที่ผมอยู่นี่แหละครับนะครับร้านน้องเฟิร์นไผ่ล้อมเนาะพี่น้องนะแซ่บๆนำกันครับเป็นของหมอนทองพี่น้องครับ นะ มีตำนี้ครับพี่น้อง นะมากินนำกันกับผมคือเก่าครับพี่น้องมาครับเดี๋ยวผมที่เอาซ้อน ตักใส่นี่นี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตักใส่นี่แล้วครับ กะเข้ามาในบ้านครับมื้อนี้กล้องมันก็บ่ค่อยชัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะผมก็พยายามสิบ่เข้ามาในบ้านแต่ฝนก็ตกได้ตกดีพี่น้องครับ ตกได้ตกดีครับ มาครับพี่น้องครับกินนำกันคือเก่าครับปลาหมึกสายเป็นโตเลยพี่น้องคือจังหน่อยแต่เนาะน้ำจิ้มเนาะ เอาใส่อีกนิดนึง คันบ่พอก็ซดเอาแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ มาครับ กินนำกันกับผมคือเก่าพี่น้องปลาหมึกสาย ยำกรุบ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 เหรอพี่น้องครับ มันบ่ค่อยพอเนาะเอากี่พี่น้องเป็นโตกี่แหละพี่น้อง พอดีเลยครับพี่น้องครับ แซ่บคือเก่าครับกับจ่ากวางเนาะ ฝนบ่ยอมลดละครับนั่งเบิ่งสักพักหนึ่งแล้วบ่ลงครับบ่ได้ออกแท้ๆครับมื้อนี้เบิ่งอากาศแล้วบ่ได้ออกไปข้างนอกแท้ๆก็เลยเอ้า บ่ได้ออกก็ต้องกินในบ้านครับพี่น้องครับ ปลาหมึกสายเป็นตัวพี่น้อง ผมว่ามันต้องซดน้ำเนาะพี่น้องขออภัยด้วยครับเดี๋ยวซดน้ำเนาะ โอ้ของครับพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นตอนพอดีครับ สดน้ำ กดแก้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบักทุเรียนนะครับพี่น้อง ทุเรียนกำลังออกครับพี่น้องครับ <laughs> ทุเรียนกำลังออกเลย นี่ครับพี่น้อง เป็นโตเลยครับพี่น้องครับ ลวกแล้วก็จะดีดโอโปเอเปออกมาครับพี่น้องครับ <laughs> คันเข้ามาในบ้านยามใดนี่ บ่ค่อยชัดครับพี่น้องครับ บ่ค่อยชัดเลยครับ <laughs> นำหนวดมันก่อนครับพี่น้อง ต้าวหนวดอย่างเดียวก่อน <laughs> ผักกาดหอมแล้วนะพี่น้อง บ่ต้องให้มันสุกหลายครับ เอาแบบสะดุ้งสะดุ้งพอครับ <laughs> จังสิหวานครับพี่น้อง เบิดแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนำของหวานต่อ ทุเรียนตามฤดูกาลพี่น้องโอ้หมอนทองพี่น้องเบิ่งครับอย่าให้เบิ่ง เดี๋ยวเห็นบ่ครับพี่น้องโอ้กล้องผมก็ขี้ร้ายขี้ร้ายพี่น้องเห็นบ่ครับ <laughs> กล้องผมก็บ่ชัดพี่น้อง กรอบนอกนุ่มในครับ อันนี้ทรงสีมันสิเละๆบ่นะ <laughs> หวานครับพี่น้อง หวานแห้งครับ ตบด้วยของหวาน หน้าที่ ปีแรกมั้งเนี่ยที่แรกมั้งครับเนี่ยในปีนี้ครับ เนี่ยครับจะได้กินเนี่ยครับ <laughs> หมอนทองครับพี่น้อง <laughs> เอาแบบนี้พี่น้องเอาแบบกบขบเลยเนาะ บีอย่างนี้พี่น้องเห็นไหมครับ หน่วยที่ครับพี่น้อง นั่น วางก่อนที่คำใหญ่โพด เขาครับพี่น้องครับเผ็ดๆแล้วก็ตามด้วย บักทุเรียนนะ ทุเรียนรอบปี อิ่มครับพี่น้องครับ ปลาหมึกกะโลนึงครับปลาหมึกสายนะครับแล้วก็บักทุเรียน เนาะสาม <laughs> เขาเรียกอะไรไงสามภูพี่น้องสามภูใหญ่ๆ อิ่มครับคนผู้น้อยกินได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จะมันแซ่บหลายครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับพี่น้องครับ นะก่อนที่ลาจากพี่น้องนะครับในคลิปนี้นะครับในระหว่างการรับประทานนะครับการเว้าการจากันบ่สุภาพจากกวงก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับพี่น้องครับ มักนะครับก็กดไลค์นะครับ ถูกอกถูกใจก็กดแชร์ให้ผมคือเก่าครับพี่น้องครับนะกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนำด้วยครับพี่น้องครับคอยมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้กล้องสิบ่ชัดแน่ต้องขออภัยหลายๆนะครับพี่น้องครับคอยมาพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ครับ ปลาหมึกสายนะครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคอยมาพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ